ให้ดูตัวรถนะครับมิติตัวรถเนี่ยครับประมาณนี้ โอ้โห เฮ้ยชอบเลยอ่ะ โอ้สบายใช่ไหม ไม่ต้องกำคลัตช์เลย <laughs> โอ้อย่างชอบเลยอ่ะ แล้วเสียงรถน้องแบบ มันลั่นแบบให้อารมณ์เหมือนรถผมนะแต่ว่ามันจะดึงกว่าว่ารถเขาที่จริงมันลูกเท่าไหร่นะ57 58ใช่ไหม MT-15 เนี่ย แต่พอเอามาอัพเห็นเป็น62เสียงมันจะดัง ดังมากนะครับคราวนี้มันมีชักอยู่แล้วนะครับ โอ้โหเสียงท่อ NJT อ่ะโคตรสุด <laughs> แต่เบรกหน้าเป็นไหลๆไงไม่รู้กดแล้วมันไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่ อาจจะไปบอกน้องอีกที feel แบบวัยรุ่นเมกาเลยนะขี่ naked อย่างเงี้ย ใช้ได้เลยอ่ะ โอ้โห ไม่ต้องกำคลัตช์จริงๆ เบรกหน้าต้องกำแรงนิดนึงเนาะ ดูนะครับผมไม่ได้กำคันนะ โอ้โห เฮ้ยชอบจริงๆ เดี๋ยวไปถามน้องก่อนว่ามันมี Launch Control ไหม ออกตัวล็อกรอบนะครับอันนั้นผมก็ชอบนะแต่ว่า quickshifter บางตัวมันจะไม่ให้มา แล้วตัวนี้จะเป็นแบบ up อย่างเดียวนะครับไม่มี down นะครับ อ้าวหลงกำคลัตช์เลยเห็นไหมเมื่อกี้ <laughs> ชินกับการกำคลัตช์ <laughs> มาขับรถมี quickshifter แล้วหลง แล้วเสียงท่อ NJT เร้าใจมากเลยครับตอนแรกผมก็จะจัดท่อ NJT นะ แต่มันต้องเอารถไปเดินถึงที่เลยนะครับ ผมก็เลยว่าใส่เป็นโยชิมุระตรงรุ่นไปก่อนแล้วกันนะครับตัวนั้นก็วิ่งเหมือนกันนะครับแต่ก็ต้องถอดจุก โอ้โหคนแวะซื้อต้นไม้กลับกันเยอะเลยนะ หมายถึงกลับลงกรุงเทพนะครับขึ้นมาบ้านอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ช่วงสงกรานต์ก็รถจะเยอะนิดนึงนะครับเนี่ยกำลังเดินทางกลับกันแล้วบางคนก็ไปเที่ยวบ้างนะครับ อ้าว ขอแวะ เบิ้ลนิดนึงนะครับมันน่าจะไม่มีคนเนาะแถวนี้ ให้ฟังเสียงชัดๆ เดี๋ยวให้ดูตัวรถนะครับมิติตัวรถเนี่ยครับประมาณนี้ นี่ มีเดินหอบด้วยนะน้องตั้งเดินหอบไว้แต่ผมไม่รู้ว่าต้องบิดประมาณไหนนะมันเดินหอบได้ด้วยนะครับ feel เหมือน MT-09 เลยครับเพราะว่าน้องอาร์มไปใส่ไฟท้าย MT-09 มานะครับตัวนี้ ถ้าใครสนใจก็ลองถามน้องดูได้ครับน้องรับติดตั้งให้นะตัวนี้ นี่ครับท่อ NJT นี่ชัดๆเลย อันนี้ Quick Shifter นะครับ ปกติรุ่นนี้จะไม่มีเนาะจะไม่เหมือน R15M นะครับ จะไม่เหมือน R15M ที่ว่าให้มาให้เลย ก็ R15M มันจะมีติดมาให้เลยแต่ว่าราคาก็จะอัพขึ้นไปอีกนะครับ โอเค ไป เริ่มชอบรถ naked แล้วผม โอ้ขี่สบายดีว่ะ แต่นี่น้องไปทำแฮนด์แบบ แฮนด์มันหมอบลงนะครับ มันก็เลยจะดูแบบสปอร์ตไปอีกนิดนึง โอเค โล่งแล้ว ไป โอ้โห สุดยอดเลย แบบไม่ต้องกำคลัตช์จริงๆอ่ะ รอบมาไวมาก โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ feeling การขับ MT-15 นะครับ อัพเป็นลูก 62 น้ำมัน E85 มี quickshifter นะครับ อู้ ขี่แบบชิวๆเลยนะครับ ขึ้นร้อยไวมากนะครับ รถ naked ขี่สบายด้วยนะ ถ้าว่าแฮนด์เดิมๆมันจะขี่สบายเนาะโอเคครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ไปแล้วครับ